โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะมา เล่นแอปตัวนี้นะเป็นไม่ใช่สิเป็นเว็บไซต์ในการทำเงินหาเงินนะอันนี้ก็เป็นเว็บที่มาใหม่นะเราก็ไม่รู้ว่าจะได้จริงหรือเปล่านะอันนี้เนี่ยเมื่อเรากดลิงก์เข้ามาก็จะอยู่ในหน้าการสมัครนะการสมัครก็ให้เราทำการกรอกเบอร์โทรตั้งรหัสผ่านแล้วก็ รับ OTP แล้วก็กดตรงนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราจะขอสมัครก่อนแล้วกันนะ โอเคนะทุกคนเมื่อกี้เราก็สมัครเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะมันก็จะมาอยู่หน้าแบบนี้นะ อันนี้เนี่ยมันน่าจะเรากดตรงนี้นะแล้วเรากดไปก่อน กดตอนนี้ แล้วก็กดตรงนี้ตามมันไปนะ อ๋อมันใช่เราซื้อเหรอ กดซื้อเลยแล้วกันนะเฮ้ยกดตามที่มันบอกไป กดซื้ออีกครั้งหนึ่งก่อน โอเคอันนี้กิจกรรมใหม่ระวังนำโชคน่าจะซื้อสำเร็จละโอเคกดย้อนกลับนะ อันนี้ก็ได้รับ20 บาทแล้ว แล้วก็กดมานี่ก่อนมาตรงบัญชีของฉันนะบัญชีตรงบัญชี ตรงรูปคน แล้วก็รอดำเนินการ อันนี้เนี่ยน่าจะรอรับเงินนะทุกคนรอรับตังค์ให้มันมาเข้าตรงบัญชีอันนี้เข้าเรียบร้อยแล้ว โอเค เข้า20 บาท นี่ จะส่งสำเร็จมันจะมีเวลานับอยู่ มันเป็นอะไรนี่ กดไปเลยกัน อ๋ออันนี้เราซื้อไปแล้วนะ กดไป confirm ตรงนี้นะทุกคน กดย้อนกลับมากัน โอเคมันเป็นอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเราขอกดออกแล้วก็เข้าใหม่ก่อนนะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็กลับมาเป็นปกติแล้วนะ อะไรนี่ก็จะเป็นหน้า แรกของเว็บไซต์นะแล้วก็รับเงินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หมวดหมู่ในการทำเงินที่จะเล่นเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะทุกคน ตรงคำว่าการเงินตรงนี้เลย ตรงนี้ กดเข้ามาเลย การเงิน อันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเงิน10 บาทให้เรามาลงทุนนะเพื่อเงินที่เราได้มาฟรีๆแหละ แล้วก็จะได้กำไร 5% ก็คือ50 สตางค์นะ ถ้าลง20มันได้ไหม ไม่น่าได้เพราะราคานะ10 บาทโอ้มันเพิ่มไม่ได้ แล้วเราลองมาหาดูนะว่ามันมีอะไรอีกไหม อ๋อนี่มันเลื่อนตรงนี้ได้นะอันนี้ 5% 1 วันทำการนิด3 วัน ก็คือ อันนี้ 16% เดี๋ยวเรากดดูอันนี้ก่อน มันใช้กี่บาท อันนี้100เงินฟรีเราได้มา20นะทุกคน ลองกดมาตรงนี้ ตรง 16% จะใช้อยู่ที่20 บาท โอเค อันนี้มันได้เยอะกว่าอยู่ มันได้อะไรนะ อันนั้นอะ ค่าคอมแบบได้เปอร์เซ็นต์เยอะกว่าอยู่ เพราะว่ามันได้กำไรก็คือ 16.5% อันนั้นมันได้ 5% นะ มันได้น่าจะได้วันเดียว นี่แล้วคนมาดูก่อนนะ อันนี้เนี่ยกำไร 5% ต่อวัน แล้วก็อัตราเงินต่อวัน 5% ก็คือวันเดียวได้ 5% แต่ว่าอันนี้3 วัน 3 วันได้ 5.5% มันก็ได้เยอะกว่าอยู่ เดี๋ยวเอานี้แล้วกันนะ ดูเหมือนคนจะเล่นตรงส่วนนี้เยอะเหมือนกัน โอเค แล้วก็กดซื้อไปนะ ย้อนกลับนะ ซื้อสำเร็จแล้ว เรียบร้อยนะคน ตรงมาดูตรงบัญชีแล้วนะ ตรงบัญชี ตอนนี้ตังก็ ที่ได้ฟรีก็เอาไปลงทุนเรียบร้อยแล้ว จำนวนเงินรายได้ที่คาด การน่าจะได้วันละสุด3 บาท 30 สตางค์นะ นี่ น่าจะแบบนี้นะ ส่วนในการถอนเงินเนี่ยดูเหมือนจะเป็น100 บาทนะทุกคน นี่100 บาทหักค่าธรรมเนียม 5% แล้วก็อันที่3เนี่ยบอกว่าท่านจำเป็นต้องมีประวัติการสั่งซื้อจึงสามารถถอนได้ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าให้เติมเงินก่อนหรือเปล่านะ ส่วนเวลาถอนก็9 โมงถึง3 ทุ่มนะ อันนี้ก็ต้องมาลองดูนะว่าถ้าแค่เชิญเพื่อนเฉยๆมันจะถอนได้หรือเปล่านะ ถอนขั้นต่ำก็100 บาท แต่ว่าเราได้วันละ3 บาทนี้ มันจะได้หรือเปล่า เราคิดว่ามันต้องมีการเชิญเพื่อนนั่นแหละ เชิญเพื่อนเข้ามาแล้วเราก็จะได้รับตังค์รับส่วนค่าคอมนะ เราก็จะได้เงินจากตรงนั้นเพื่อมาถอน โอเค แล้วกดไปก่อน ตรงนี้นะคำว่าแชร์ แชร์เนี่ยมันอันนี้เป็นแชร์ให้เพื่อนนะ เดี๋ยวดูก่อนนะ ตรงแชร์มันอยู่ไหนนะเราก็เพิ่งกดมาเล่นเหมือนกัน โอเคนะคะขอหาก่อนแป๊บนึง เจอแล้วทุกคนมันอยู่ตรงนี้นะ ตรงหน้าบัญชีของฉันแล้วก็ประวัติการดูนะคน คำว่าประวัติการดูนี่นะ กดเข้ามามันจะเป็นลิงก์ให้เรา copy เอาไปเชิญเพื่อนนะ แล้วมันก็จะมีได้รางวัลมีอะไรมาโผล่ตรงนี้นะ เอาล่ะแล้วก็สำหรับใครอยากจะทดสอบทดลองเล่นเว็บนี้ก็สามารถกดลิงก์ที่ใต้คลิปไปเล่นได้เลยนะ มันก็ ทำฟรีดูก่อน อันนี้เราแนะนำให้ทำฟรีดูก่อนนะ จะเพิ่งลงทุนก็ได้ ถ้าลงทุนขั้นต่ำเนี่ยดูเหมือนจะเป็นการลงทุน10 บาทนะทุกคน ลงทุนขั้นต่ำน่าจะเป็น10 บาท ตรงเติมเงินก็ตรงนี้ แต่ว่าอย่าเพิ่งลงนะเอ้ยไม่ใช่10เป็น100 บาท แต่ว่าตรงลงเงินที่ว่าเอาไปแบบ เอาไปลงเพื่อเก็งกำไรอ่ะจะเป็นขั้นต่ำ10 บาท แต่ว่าเติมเข้ามาเนี่ยมันจะเป็น100 บาทนะไอ้ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องเติมก็ได้ เราเล่นฟรีดูไปก่อนนะ แล้วก็เชิญเพื่อนเอา ไอ้เว็บนี้มันเชิญเพื่อนเอานะ แล้วเราก็จะลองเชิญเพื่อนดูนะว่าจะถอนได้จริงหรือเปล่านะ สำหรับวันนี้เราก็มีแบบ มาแนะนำเว็บแต่เพียงเท่านี้นะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นก็คลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้เลยนะ เอาละสำหรับวันนี้แล้วขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า